สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาของ ศาลปกครองสูงสุดนะครับเป็นกรณีเรื่องของการร้องนะครับการไปร้องเรียนว่า กำนันเนี่ยได้ทำผิดวินัย นะครับ แต่ว่านายอำเภอเนี่ยไม่สั่งสอบสวน ถามว่าผู้ร้องสามารถจะไปฟ้องศาลปกครองได้หรือไม่กรณีที่กำนันเนี่ยนะครับไปทำผิดวินัยแต่นายอำเภอไม่ได้สั่งสอบสวนนะครับนะประเด็นนี้นะครับ ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้วินิจฉัยนะครับ ประเด็นก็คือว่ากรณีที่ประชาชนได้ร้องเรียนต่อนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดให้ดำเนินการสอบสวนเอาผิดทางวินัยกับกำนัน แต่ไม่ได้มีการสั่งสอบสวน ถามว่าจะฟ้องคดีต่อศาลปกครองเนี่ยได้หรือไม่ ศาลปกครอง ได้พิจารณาแล้วนะครับว่าศาลปกครองไม่อาจจะรับคำฟ้องในคดีพิพาทเกี่ยวกับการฟ้องขอให้ผู้บังคับบัญชาไปดำเนินการทางวินัยแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ที่ถูกร้องเรียนได้นะครับนะศาลไม่อาจจะรับคำร้องกรณีนี้ได้ เนื่องจากอะไรเนื่องจากมาตรการหรือการลงโทษทางวินัยนั้นมุ่งที่จะให้ผู้บังคับบัญชาใช้ในการควบคุมความประพฤติของผู้ใต้บังคับบัญชาให้เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการและเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและ ประสิทธิผลนะครับ อันเป็นเรื่องระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ และก็การที่ผู้บังคับบัญชาจะดำเนินการทางวินัยหรือไม่เนี่ย ก็ไม่ได้มีผลเป็นการเยียวยาหรือแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายแก่ประชาชนผู้ร้องเรียนโดยตรง นะครับผู้ร้องเรียนจึงไม่ถือเป็นผู้เดือดร้อนหรือเสียหายที่จะมีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามมาตรา 42 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กรณีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำผิดกฎหมายซึ่งอาจจะรับโทษได้ทั้งอาญาแพ่งและวินัย โดยในทางวินัยเนี่ยถือเป็นดุลพินิจของผู้บังคับบัญชานะครับ ส่วนทางอาญาและทางแพ่งก็เป็นเรื่องที่ผู้เสียหายย่อมมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นเนี่ยรับโทษ และหากเป็นกรณีทุจริตต่อหน้าที่ผู้เสียหายก็สามารถยื่นเรื่องขอให้ปปช.เนี่ยดำเนินการสอบสวนตามอำนาจหน้าที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่ผู้บังคับบัญชาไม่ดำเนินการทางวินัย กับ ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับถือตรงนี้ศาลปกครองถือว่า ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของศาลไม่อาจที่จะรับคำฟ้องในคดีพิพาทกรณีดังกล่าวได้นะครับ การ ดำเนินการทางวินัยเนี่ย นะครับเป็น เป็นการดำเนินการที่ให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย ใช้การดำเนินการทางวินัยในการที่ไปควบคุมความประพฤติผู้ใต้บังคับบัญชาให้เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการนะครับ และการที่ผู้บังคับบัญชาเขาไม่ได้ดำเนินการทางวินัยนะครับจะดำเนินการทางวินัยหรือไม่ก็ตามก็ไม่ได้มีผลเป็นการเยียวยาหรือว่าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเสียหายกับประชาชนหรือผู้ร้องเรียนโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นผู้ร้องเรียนจึงไม่ถือเป็นผู้เดือดร้อนหรือเสียหายที่จะมีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามมาตรา 42 นะครับ